Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ไฟที่เผาไหม้ในใจ 1 โครินธ์บทที่ 9 ข้อที่ 16 เพราะการที่ข้าพเจ้าประกาศข่าวประเสริฐนั้น ข้าพเจ้าไม่มีเหตุที่จะอวดได้ เพราะจำเป็นที่ข้าพเจ้าจะต้องประกาศข่าวประเสริฐ ถ้าข้าพเจ้าไม่ประกาศ วิบัติจะเกิดแก่ข้าพเจ้า เปาโลไม่ได้มองการประกาศข่าวประเสริฐเป็นเพียงพันธกิจที่เขาเลือก แต่เป็นความจำเป็น เป็นไฟที่เผาผลาญอยู่ในกระดูกของเขา เขาร้องออกมาว่า วิบัติแก่ข้าพเจ้า นี่ไม่ใช่คำพูดของนักเทศนาทั่วไป แต่นี่คือเสียงร้องจากจิตวิญญาณที่ถูกผลักดันโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ เปาโลรู้ดีว่าถ้าเขาเงียบ ความมืดจะกลืนกินผู้คน และเขาไม่อาจหลุดพ้นจากความรับผิดชอบนั้นได้ เมื่อพระเจ้าทรงวางภาระไว้บนหัวใจของเรา มันทำให้เราร้องไห้ต่อพระองค์ทั้งกลางวันและกลางคืน มันจะไล่ตามเราจนกว่าเราจะเชื่อฟัง ในยุคที่คริสตจักรบางแห่งกลายเป็นสถานที่บันเทิง ผู้รับใช้บางคนอาจสนใจคำปรบมือมากกว่าจิตวิญญาณที่หลงหาย แต่เปาโลเตือนเราว่าการประกาศข่าวประเสริฐคือภาระที่เลี่ยงไม่ได้ หากเรารู้จักพระเยซูจริงๆ เราจะไม่สามารถอยู่เฉยได้ ข้างในเราจะมีเสียงร้องว่า โอ้พระเจ้า ขอใช้ข้าพระองค์ วันนี้หากเราขาดภาระใจในการนำวิญญาณ เราต้องทูลขอให้พระเจ้าจุดไฟใหม่ในจิตใจของเรา เพราะพระกิตติคุณไม่ใช่สิ่งที่เราประกาศเพราะหน้าที่ แต่เป็นไฟที่เราทนไม่ไหว หากไม่ลุกขึ้นประกาศ ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ